รอยยิ้มของกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้บ่งบอกถึงความสุขที่พวกเขาได้รับจากการที่กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนเกาะทองจังหวัดเชียงราย ได้สนับสนุนอาชีพทำให้มีรายได้เสริม สร้างความรักให้เกิดขึ้นในครอบครัวและชุมชน นอกจากนี้ทุกเย็นวันที่ 15 ของเดือน ยังสนับสนุนการจัดตั้งตลาดนัดชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสร้างรายได้เสริม สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านชุมชน ส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ทุกกิจกรรมของชุมชนเกาะทองเกิดจากการยึดหลักการมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและชุมชน ด้วยการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ช่วยหล่อหลอมความรักความสามัคคี และศรัทธาของชาวบ้าน ในการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อความผาสุกร่มเย็นของชุมชน